ทุกคนอันนี้ก็คือไข่ผำนะคะ พอดีสั่งทางออนไลน์นะคะ แม่บอกว่าแม่อยากจะกินนะคะ น้องชายก็เลยจัดการสั่งทางออนไลน์มาให้แม่นะคะ ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ ทุกคนก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะคะ แม่บอกว่าแม่ได้กินตั้งแต่ตอนสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้มันหายากนะคะ ทุกคนแถวบ้านเราก็ไม่มีนะคะ น้องก็เลยจัดการสั่งทางออนไลน์ให้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะก็ได้เยอะมากๆเลยนะคะ แม่เขาก็จะเอามาเลี้ยงเองนะคะ ทุกคน นี่นะคะเขาก็จะมีโอ่งของเขานะคะ ก็เขาก็จะเลี้ยงพวกปลา พวกปลาดุก พวกหอยเชอรี่ หอย ขมนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็จะมาเลี้ยงไข่น้ำหรือว่าไข่ผำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เขาจะเตรียมพื้นที่ไว้ให้นะคะ แม่บอกว่ามันกระจายเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้ามันออกเยอะๆแม่ก็จะเอามาทำกับข้าวนะคะ ทำได้หลายเมนูมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเตรียมพื้นที่ให้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่จะไปเคลียร์ บ่อเลี้ยงปลาอีกบ่อหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงไข่ผำหรือว่าไข่น้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปดู บ่อใหม่ของแม่นะคะ นี่นะคะ แม่ก็เตรียมทำความสะอาดล้าง โอ่งให้สะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคน แล้วแม่ก็จะเอาไข่ผำหรือว่าไข่น้ำเทลงไปนะคะ ทุกคน แม่บอกว่ามันจะแพร่พันธุ์เร็วมากๆเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็จะเต็มโอ่งเลยนะคะ แม่บอกว่าถ้ามันเยอะแม่ก็จะไปทำเมนูต่างๆให้ให้กินนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นไข่แบบเหมือนไข่ปลานะคะ ทุกคน แต่มันเป็นสีเขียวนะคะ ทำเมนูได้หลายเมนูแล้วก็แม่บอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าเราได้กลับบ้านครั้งหน้านะคะ เราก็จะให้แม่ทำเมนูให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าแม่จะทำเมนูอะไรให้กินบ้างนะคะ นี่ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ ทุกคนก็จะได้ไม่เต็มโอ่งนะคะ แต่ว่าน้องสาวบอกว่าแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเขียวเต็มโอ่งเลยนะคะ ทุกคน เราก็เลี้ยงในน้ำใสเลยนะคะ น้ำสะอาดนะคะ นี่นะคะเราก็ตัดโอ่ง โอ่งแดงนะคะ แม่ตัดโอ่งแดงเพื่อที่จะมาเลี้ยงปลานะคะ พอเลี้ยงปลาหมดรุ่นนะคะ แม่ก็จะเอามาเลี้ยงไข่ผำหรือว่าไข่น้ำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ครึ่งกิโลกรัมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ